เปคของแอร์แต่ละสายการบินต้องเป็นคนแบบไหน Qatar Airways มั่นใจในตัวเองสูง ผิวสวยเนียน grooming เป๊ะ ภาษาดี Emirates มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีไหวพริบภาษาดี Etihad หุ่นดี มั่นใจ ภาษาอังกฤษคล่องเป็นแบบโมเดลเลยล่ะ Singapore Airlines LS คอระหง ผอม ผิวดีตัดเลิศ EVA Airlines สุภาพ ร้อย อ่อนหวาน Korean Air ขาสวย ผิวสวย อ่อนน้อมมากๆ 안녕하세요 Japan Airlines ติ่งญี่ปุ่นเรียบร้อย อ่อนน้อมมากๆ เคารพผู้ใหญ่ ใครมีภาษาญี่ปุ่น ลุยเลย Jetstar ภาษาเลิศ Energy เยอะๆ มั่นใจในตัวเองสูง Thai Smile สดใส น่ารักลิ้ม Bangkok Airways อ่อนหวาน น่ารัก มีไหวพริบนกแอร์ใส สนุกสนานธรรมชาติ และสุดท้ายเวียดเจ็ตแอร์กล้าแสดงออก สนุกแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง คิดว่าตัวเองเหมาะกับสายการบินไหนคะ